ทั้งหมดเลยนะคะเป็นนางงาม
อยู่ไอคอนบอสเข้ามาแล้ว
โอ้
นี่แหละ จะสร้างปัญหาไม่ให้โลกร้อนเลย คนตามวิวออก
คนตามใหม่
<laughs>
อุ้ยไม่เห็นเห็นมาแบบนี้
สวยมาก
นางอยู่ตั้งโดดก็เพิ่งพ้นไปกันนะดิ
ก็ปีเล่นไปแล้วก็ให้แม่
ไอ้ขวัญ คือทีมน้องไป
เขามีแล้วเขาก็ยอมกลับ
มันจะเป็นก่อนแล้วมันก็จะไม่
โค้งให้นะเขาจะก็ตก
มันจะโค้งกลับ
โค้งอีกโค้งนึงใช่ไหมคะ
ไม่มันจะบินตรงไปแล้ว
มันจะไปเลยบะ
ไม่มันบินไปเลยแล้วก็ตรงคิวมันจะบินไป แล้วก็พรุ่งนี้ มันจะไปติดไฟแดงยากกลางอากาศ
ก็เลย
เราไปเขียวทางไป เราไปเขียวทางไป ต่อไปก็ยังขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่น
จากศาสตร์คะ สายกระดูกหมอนจากศาสตร์คะ
ศึกษาเหมือนต่อไป ไปแล้ว
แน่พอกันเนี่ย
ไปตาเครื่องไปตาร้อนแบบระเบิดตุ้ม
เดี๋ยวพยาธิตรงนี้ บายบายคุณพ่อ
แล้วเราดูตอนที่มันจะระเบิด
ไม่เห็นจำเขาต้องไปอยู่หนองโน้นหนองหัวสู โน้นป่าปากเกษตรหัวอีหลีไม่เด้คือรถมังอีเด้
บ่เห็น
บ้านนอกจัง ไม่เห็นเนื้อเราไม่เห็น
นั่นไงนั่นดิ ไปแล้วค่ะ
แล้วอยู่ตรงนี้ก็เห็นแต่มันจะวิ่งไปทำไม
มันก็เห็นมันจะโค้งกลับมาไหมอะ
มันแย่ มันแรกแต่มันชัดมากแล้ววิ่งไปตรงนู้นแต่ยังไม่เห็นอะไรเลย
พี่ตาลมันจะโค้งกลับมาไหมอะ
เอากลับเถอะ เอาน่ะดูมันกำลังจะ
เอามันจะโค้งกลับมาเหรอโค้งกลับ
เออ มันก็อยู่
เวลาเด็กเห็นเครื่องบินตอนเด็กๆอ่ะ ไม่กลับเพราะฝั่งนั้นมันเป็น
วิดีโอใช่ไหมคะ
ประมาณ
บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านนอกแล้วนะคะ